สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้ทุกคนจ้ะ พ่อใหญ่เฮ็ดอิหยังนี่คือยังได้ตัดไม้
เฮ็ดคอกหนูนี่แหละครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้า
เฮ็ดคอกหนู เฮ็ดหม้องอัน อิหยังก่อ ไว้หนูใหม่เนาะพ่อใหญ่ ฝนตกมามื้อนั้นน้ำท่วมจ้ะซักวักๆอยู่เกือบตายหนูน้อยออกลูกมันออกลูกใหม่จ้ะ หนูออกลูกใหม่
ตายดอกหนูธรรมชาติมันบ่ตายหรอก
มันหนาวเนาะมันคอกมันเปียกมันเข้าไปขังในหั้นน้ำท่วมฝนตกมื้อนั้นตกแรงอยู่แต่บ่โดนแต่ว่าน้ำมันท่วม คอกมันจ้ะ เลยว่าสิย้ายหม้องใหม่เนาะพ่อใหญ่ มันออกได้จักโตพ่อใหญ่
ถ้ามัน นับเพิ่งว่ามันได้แปดตัวนะ มันก็ กำลัง ถ้าเลี้ยงหนูหรอครับมันยังไงล่ะทุกมือนี่คนมันหาหลายคักหลายมันมันดับด้วยครับ
คนหันมาเลี้ยงบักหลายเนาะพ่อใหญ่
เพราะว่า ทุกมือนี่เขาเจ้าก็ได้เลี้ยงเอาละครับอืม เป็นยังไงล่ะ ธรรมชาติมันก็ใหญ่บ่ทันนั่นแหละบัดนี้ คนมัน หาเก่งคักเด้ซุมื้อนี่ หาแบบว่า แต่หากินธรรมดาก็คือสิบ่เบิดดอกติ
ว่ามื้อนี้ได้เฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่
นี่ว่าสิต้มกบเด้อครับบัดนี้
ไอ้ต้มส้มกบใส่ ใส่บักสังเนาะพ่อใหญ่
จะตัวใหญ่แต่ว่ากบก็ได้
กบก็กบเลี้ยงนะพี่น้อง
เอา
เลี้ยงธรรมชาติจ้ะ อันนี้บักสังเนาะพ่อใหญ่
อันนี้คือสังเด้อพี่น้องใส่เข้าไปสองเปียง นี่คือหน่วยหนึ่ง ครับต้มส้มต้มส้มต้องให้ส้ม อ่า คักแล้วพี่น้องเลย นี่อ่ะ
ใส่สามเปียงเลยเนาะใส่หมักเนาะพ่อใหญ่
นี่ละ คือน้ำเดือดเขาก็สิใส่กบบัด เหี้ยพี่น้องกบป๊อดกบ เขาเลี้ยงแบบบ่ได้ให้หัวอาหารดินี่
ยกขึ้นกันนะพ่อใหญ่
มีขนาดตัวตัวตึกนี่ตัวเมียมีแต่บักใหญ่ๆเลยเอาไว้ถ่ายพันธุ์อยู่
มันเห็นมันนั้นเห็นมันโค้มกันอยู่เลยพ่อใหญ่
จะตัวใหญ่แต่ว่าตัวเถิกก็ยังอีกอยู่
อย่าให้เป็ดลงเด้อบัด มื้อนั้นเห็นมันโค้มกันอยู่มันก็สิไข่อะเนาะฝนตกแรงเหมือนเนาะ
มันหอดหน้าวางไข่แล้ว ว่าตัวเถิกก็บ่ต้องเอาไว้หลายดอก ไว้ส่ำนี้เพราะว่า เราผสมพันธุ์ได้แล้วบัดนี้เนี่ยบัดนี้ลงหม้อได้ครับบัด
โอ้หม้อเดือดแล้วเนาะพ่อ
เดือดแล้ว นี่ ถึงเฮ็ดคอกหนูอยู่ครับมื้อนี้เฮ็ดเวียกใส่กันยังกินข้าวตัวโอ้มันดีอยู่ตัวนี้แหม มันธรรมชาติเด้นี่
เฮ็ด แนวกินไปนำเฮ็ดเวียกไปนำแหล้วเนาะพ่อใหญ่ โอ้เป็นใดพ่อใหญ่
โอ้แม่นเอาเด้อพี่น้องบ้านนี้
โอ้น้ำ เป็นตาแซ่บคักแท้พ่อใหญ่
เหนียวสิปรุงอยู่บ่นี่ป๊าดกะเพรานี่มันเก็บมากระดอกกระเดีย
คือบ่อันนั้น เอาลงเบิดล่ะมันจั่งสิบ่มีกลิ่นอันนั้นแหน่
หลายโพดเนาะ เขาเอิ้นว่าบ่คำพอดีตัวนี้ ใส่เกียร์
สุกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
ใส่เกียร์เด้อพี่น้อง กินแซ่บอยู่แปรชิมนี่ล่ะ คือชูรสแนวนัว นี่คือน้ำปลาพี่น้อง สั่งเขาก็ใส่แล้วล่ะ นี่ โอ้ยเอาเปียกออกกัน ได้ได้รสได้กินได้ชาติแล้ว สั่งเลย เห็นวะเย่ข้าวปวด ปรุงเลยปรุงเลย คิดว่าพอดีแล้วล่ะ
เทลงไป
นั่น
โอ้
มาตัว เปี้ยพอดีเลยนี่ผู้น้อยยันตะเข้ม
พ่อน้อยย้านแต่เค็มบัดนี้
ใส่พอดีแล้วไปครับปงไปเลย ทั้งพี่ก็หัวก็ฟังได้
จ้ะ
สามต้นครับ
ทางนี้เฮ็ด สิเฮ็ดอันหม้องไว้หนูจ้ะ
หนูออกลูกแล้วบาน
เฮ็ดโรง หนูออกลูกแล้วสิย้ายหม้องใหม่หม้องเก่าน้ำท่วม <laughs> หนูน้อยซักวักๆอยู่มื้อนั้น โอ้แนวกินสุกแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด จ้ะ ต้มส้มกบใส่หมากสังเนาะพ่อใหญ่
อันนี้เขาเด้อครับพี่น้องบ้าน มันอยู่น้องกินน้องเกิดจังสี่ละ
น่าน้ำด้วยตาแซ่บแท้ โอ้ย มันก็มันบ่หลายเนาะ
กบธรรมชาติคักเด้นี่
หวานก็บ่ได้กินเดะเนาะพ่อใหญ่
บ่ได้ให้กินจักเทื่อแล้วเอาแต่แมงมีแต่แมงนั่นล่ะสิกินแมงคักกว่าแนวอื่นพู้นล่ะ เราเลี้ยงหลายเลี้ยงขาย เพิ่นก็ใส่หัวอาหาร
มันจั่งใหญ่เร็วอะ
เขาเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินก็ บ่ให้ก็ได้ครับว่าแต่ว่ามี มีหลอดไฟครับน้ำให้แก่ซะดอกอะน้ำแรงแมงก็มาดอก
อืม แม่งอิหยังนี่พ่อใหญ่ นี่
ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็ส่วนมากสิเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินแหละครับซุมื้อนี้ เพราะว่า เจ้าเฮ็ด เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว ถ้าฝนตกมาเราก็ได้จั่งซี้ก็ ยามข้าวยามน้ำบ่เป็นตาไปเด้อพี่น้องเอ้ย เราก็
เพิ่นเฮ็ดนาหว่านเนาะ บ่แม่นนาดำคือสมัยแต่กี้
คือฝนก็บ่ตกต้องตามฤดู ปานใด เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดนาแห้งนาหว่านไว้ เวลาฟ้าฝนตกก็ เกิดขึ้นมา
ปานสิบ่เผ็ด
บางคนก็มักอ่อมบางคนก็มักต้มบางคนก็มักปิ้งบางคนก็มักผัดนั่นแหละครับ แนวกินก็ต้องเผ็ดแหน่นั่นล่ะบ่แม่นแนวกินเล็กน้อยเนาะ
สมพอดีเลยเนาะ
เอิ้นมาพอดี สมพอดี ใส่ปกติแล้วคันหมากแล้วเอิ้นใส่หลายปานนี้สมบักเดี๋ยวนี้กินบ่ได้เดะพี่น้อง เออสังนี่คน คนสมัยใหม่ซุมื้ออาจสิบ่รู้จักเด้อพี่น้อง ว่า เพิ่นนี่เกิดมาแต่ พร้อมปู่พร้อมย่าเด้ครับเป็นหมาก ที่โบราณนี่เดะ แต่ก่อนเพิ่นก็บ่ปลูกบักนาวบักหยังก็ปลูกกินบ่เป็นเดะแม่นบ่ล่ะคนโบราณเขาเจ้าเขาเจ้าสิเอาบักสังนี่เดะเป็นตัวหลักเลยว่าซั่นเถาะ จั่งไปไร่ไปนาเนี่ย ไปเก็บบักสังมาใส่ตำบักหุ่งแหน่ตั่วเขาเจ้าว่า ได้
บางทีก็กินบ่เป็นแบบพ่อใหญ่มาบ่มาใส่ พ่อใหญ่ปอมมาอยู่นำจั่งรู้จักกิน กี้ก็กินแต่หน่วยสุกเอาหน่วยสุกมาอั่น เฮ็ดใส่ น้ำปลากิน พ่อใหญ่ปอมมาอยู่นำจั่งรู้จักว่าตำใส่แจ่วใส่บักหุ่งเป็น
นี่ล่ะ มันเฮามันบ่หาแต่ไกลกันดอกขนาดใกล้ๆกันยังบ่รู้จักว่าสิสิกินแบบไหนนี่ล่ะ มันไปไร่ไปนายามเข้าบ้านเข้าช่อง เพิ่นก็มานำเอาใส่แนวอยู่แนวกินอยู่บ้านอยู่ช่องตั่ว คือหมากอันนี้นี่ สิเก็บได้โดนเดะพี่น้องบ่คือหมากนาวเดะ คือบักนาวนี่ เพิ่นสิเปียกบาง โอ้กบเป็นพี่น้องเอ้ย
คันหน่วยสุกมันจั่งเอาไว้โดนบ่ได้เนาะพ่อใหญ่มันเน่า
หน่วยสุกมันก็ก็คือว่าแล้วมันสุกแล้ว
มันสิคันมันนั่นเป็นเน่ามามันสิเป็นขิวบ่เป็นตา นั่นเลยล่ะพี่น้องใส่แนวกินบ่แซ่บเลย
เนี่ยผมเอามาเป็นสองอาทิตย์แล้ว บ่ต้องเอาไปไว้ดีบ่ต้องไปใส่ตู้เย็นมาเลยเอาไว้จั่งซี้ล่ะ ธรรมชาตินี่ล่ะ กินได้คือเก่าบ่มีเน่ามีหยัง ถึงยามมื้อเช้าก็เลยว่าเฮ็ดคอกให้หนูอยู่กับหนูออกลูกหลายแล้วครับบัดนี้ อยากยั่วๆอยู่ เอาใส่ท่อไว้ ก็ดีอยู่คือกันล่ะเพราะว่าเขาสิย้ายหม้องบ่เที่ยได้ ถมดินคุ้นดินน่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับทุกผู้ทุกคนผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์หรือว่าทางทีมงานอบตของเฮาทุกผู้ทุกคนล่ะครับมีโอกาสว่างๆก็มากินข้าวกินน้ำนำกัน หรือว่าผู้ไปผู้มาหรือว่าผู้ไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ก็ ให้เราหลังเจ้าของตัวเองเด้อครับบ่ว่าผู้ใดก็ได้เพราะว่าซุมื้อนี้ โรคภัยไข้เจ็บเฮาก็จัง เว้าจังเห็นกันนี่แหละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ